แต่เก้านี้ผมนะ DarkHeart ทุกท่านงงเกมอะไรวะ ทุกท่านงงนี่คือเกมอะไรวะแม้แต่ผมที่ผมกลับมาเล่นเนี่ยผมก็ยังงงนี่เกมอะไรวะเดี๋ยวนะเฮ้ย นี่เกมอะไรครับเนี่ย เดี๋ยว มันเปลี่ยนไปขนาดนี้วะนี่เขายังใช้ map เดิมอยู่นะยังใช้ map เดิมอยู่นะผมแต่แค่โอ้แต่เปลี่ยนผังเมืองเยอะเลยนะแม่ ก็เลยเป็นฟังเกมที่มีชื่อว่า Funky Friday นะมันเป็นเกมที่ผมเคยเล่นแข่งกับคุณนิวเนื้อสมัยก่อนนะผม เรียกได้ว่าช่วงที่ผมติดเกมนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ ชีวิตค่อนข้างดีชิวๆมีความสุขดีนะมาแต่ว่าก็วันนี้ก็คิดถึงนะผมกลับมาเล่นนะมาใครที่ได้ดูคลิปบอกฟุตโปร EP ก่อนเนี่ยก็คือผมอัดอันนั้นเสร็จปุ๊บคือผมก็มาอัดนี้ต่อนะถามว่าทำไมคือผมมาเล่นคลายเครียดครับแล้วก็ตามที่ผมพูดไปในคลิปนั้นก็คือ ผมจะต่อจากไออีก4คลิปที่เหลือเนี่ยนะผมที่ผมต้องลงผมจะเล่นตามใจผมแหละผมจะหวนคืนสู่วานอนเอ้ยไม่ใช่หวนคืนสู่วิถี DarkHeart นะวิถีสมัยก่อนวิถีคนอินดี้นะผมที่ผมอยากจะเล่นอะไรก็เล่นนะผมเป็นคอนเทนต์ที่สิ้นคิดสิ้นดีนะครับนะ <laughs> สิ้นดีเลยสิ้นดีนะแม่ ก็โอเคนะผมป่ะ เราไปเล่นกันเลยนะแม่ มันดูแปลกๆไหม ก็มาเปิดมาเรามา warm มือก่อนละกันนะครับนะ นี่ผมใช้เป็น ID รองแล้วกันนะผมมาโอเคไปเรามา warm มือสักตาหนึ่งนะผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะแม่เพราะว่าผมจะนั่งฟังเพลงนะผมเป็นไงล่ะอินดี้ไหมล่ะ <laughs> เอาเพลงไหนดีวะ ลองปล่อยให้เกมมันสุ่มมาสักเพลงดีกว่า start solo ไปเลยมันจะสุ่มเพลงไหนมาให้วะเพลงอะไรอะ เพลงอะไรวะ วอร์มมือกันสักหน่อยนะมะ2 นาทีนะผม ไม่ได้เล่นมานานเลยด้วยว่ามือทื่อลงเยอะนะ โน้ตมันน้อยมากเลยนะมันเมื่อเทียบกับสมัยก่อนที่ผมเล่นเนาะ ดีที่ว่าวอร์มมือก่อนนะไม่งั้นนี่เปิดมาไปแข่งคนอื่นแล้วเจอ Bad Apple เนี้ยคือผมจบเลยนะ <laughs> เจอเพลงยากๆขึ้นมานี่คือจบเลยนะผมนะ มันจะว่ากากลงมาเยอะนะผมเพลงนี้ ก็พอดีนะมาตอนนี้คนเล่น Funky Friday อยู่ 5,000 อยู่นะ ถามว่าตกลงขนาดนั้นไหมก็ยังไม่ตกนะมันเป็นหนึ่งในเกมตำนานของRoblox เลยก็ว่าได้แล้วถึงแม้ว่าจะเปิดมาได้ไม่นานเท่ากับเกมตำนานอื่นๆเนาะ แต่ว่าก็เป็นเกมตำนานตรงที่ว่ามันเป็นเกมแนวกดจังหวะที่ผมว่าดีที่สุดเลยนะ พวก Roblox อะไรอย่างงี้คือตายหมดแล้วนะ Roblox หรือเปล่าอาจจะยัง Roblox น่ายังเหลืออยู่แค่เกมเดียวที่เหลือก็คือตายหมดแล้วนะมันถ้าไม่นับ Roblox กับเกมนี้เนาะแต่คือ Roblox ปัจจุบันยังตายแล้วเลยนะมัน โอ้เริ่มเยอะเว้ยเริ่มเยอะเว้ยเริ่มเยอะเว้ย แต่ผมยัง full combo นะยังไม่ผิดแม้แต่ตัวเดียวอยู่นะผมเห็นข้างล่างได้นะ เห็นตัว combo ไหมมันขึ้นว่าผมว่า full combo นะผมก็คือผมยังไม่กดไม่ผิดสักรอบเลย ผิดปะวะ ยังไม่ผิดนะผม ยังตึงอยู่ยังพอได้อยู่เนี่ยผมไม่ได้เล่นมานานแต่ก็ถือว่านิ้วยังไปอยู่นะ มา คอนเทนต์อาจจะดูสิ้นคิดไปหน่อยครับนะก็อย่างว่าแหละครับ <laughs> คอนเทนต์ตามใจตัวเองนะมารู้สึกเหมือนได้หวนคืนกลับไปเหมือนช่อง DarkHeart สมัยก่อนอีกครั้งเนาะที่ผมอยากจะเล่นอะไรก็เล่นนะมา ไม่ต้องสนกระแสนะผม <laughs> อยากเล่นอะไรก็เล่นเล่นเกมคนเล่น30คนยังมีมันก็จำได้สมัยก่อนนะใช่ไหม ผมก็เปลี่ยนไปเยอะนะนะผม2 ปีที่ผ่านมานะมา จากสมัยก่อนที่บอกว่าจะไม่มีทางขอ sub ไม่มีทางขออะไรตอนนี้ ก็ยังคงกิมมิกเดิมอยู่นะก็คือชิบหายผิดแล้ว <laughs> ไม่น่าพูดเยอะเลย <laughs> โอ้เยอะเว้ยเยอะเว้ยเยอะเว้ยแต่ยังได้อยู่นะมา เรียบร้อยนะผมผิด3รอบนะ accuracy อยู่ที่ 98.32 อ้าว ผิด4แล้ว <laughs> โอเคมาในเมื่อเราวอร์มือเสร็จแล้วเราลองไปหาคนสู้ด้วยดีกว่ามาเรียกว่าผม EP นี้เราสู้สัก3คนแล้วกันนะมาผมจะเดินเข้าไปแล้วก็ไปสู้เลยนะก็คือไม่รีรออะไรช้านะมา ดูกันมีใครที่เขากำลังสู้อยู่ไหมวะ นี่ครับผมซึ่งเกมนี้ก็สามารถไปมองชาวบ้านช่องเขาได้นะมา โอ้ ไอ้แก๊งนี้น่าจะอีกกี่นาทีวะเนี่ยเพลงอะไรวะเนี่ย มีดีเจด้วยนะมา โอ้โห เพลงระเบิดนิ้วนั่นเองนะมา เพลงแล้วว่าคุณผู้ชมไปแล้วไปดีกว่าพวกนี้มันปีศาจนะมาแต่ผมว่าจริงคือ เขาไม่ได้เล่นแบบจริงๆหรอกนะเขาแค่แบบกดสแปมไปงั้นแหละนะผม <laughs> ถ้าเล่นทันจริงไม่รู้จะพูดไงนะมันมีแหละพวกที่เล่นทันอ่ะพวกปีศาจนะผมแต่ก็น้อยมากนะมา ก็โอเค นะมาป่าเดี๋ยวเราไปเดินทางไป แข่งคนอื่นด้วยนะผมแต่ตอนนี้ไม่มีใครแข่งด้วยเลยอ่ะ เฮ้ยทางเซิร์ฟนี่มันมีอยู่มันก็มีเยอะนะแต่ทำไมผมเจออยู่แค่ไม่กี่คนวะ โอ๊ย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 ตกใจหมด ไปก่อนดีกว่านะมาเสียงดังจี๊บหายนะผม ไม่มีใครที่แบบกำลังแบบยืนอยู่เดียวๆเลยเหรอ อ้าวนั่นไงมีข้างบนน่ะปลากลัวขึ้นไปก่อน จึ๊บขึ้นไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมใช่ไหม ผมว่าคนนั้นเขาแข่งมาแล้วแน่เลยเห็นมีคนอยู่ เอ้ยไม่ว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ มีทางขึ้นไหมอ่ะนี่ไงคือแบบมันเปลี่ยนไปแล้วผมก็ไม่รู้นะว่า มันเดินยังไงทางไหนอ้าวล่วง เหนียง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอเค นะครับผม ไม่เดี๋ยวมันอยู่ข้างบนนี้นี่หว่าโอ้เขาเล่นไปแล้วคุณผู้ชม เล่นเพลงอะไรวะรู้จักไหมเนี่ย คาเคียวอิน เพลงคาเคียวอินครับคุณผู้ชมครับนะโอ้โห โดนโดนัทแน่เลยนะผม มีใครแข่งด้วยไหมว่าเราจะเล่นอินดี้แบบไม่ตัดเลยนะแม่เราจะไม่ใส่เพลงด้วยเนี่ยผม เรียกว่าเหมือนย้อนคือความหลังนะขอสู้ด้วยหน่อยเลยคนเนี้ย แย่งแม่งเลย <laughs> แย่งเลยนี่ผมจะเป็นคนเลือกเองผมจะเลือก Bad Apple มานะมา Bad Apple คือเพลงอะไรคุณผู้ชมจะรู้นะมั้ย อยู่ไหนวะ ผมหากันในไอ้นี่ เอ้ยคนนี้เขาเลือก Bad Apple มาเหมือนกันว่ะเดี๋ยวมันเลือกเพลงยังไงวะ ทำไมใน favorite ผมไม่มีอ่ะ อ๋อลืมไปนี่ ID รองโอเคไม่เป็นไรยังไงเขาก็เลือกโหมด Bad Apple มาอยู่แล้วนะผม โอเคมา ดูว่าผมจะสู้เขาคนนี้ได้หรือเปล่านะมา จะไหวไหมวะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะผม โอ้โห ไม่ได้เล่นนาน เดี๋ยวนะไอ ผมว่ามีอะไรแปลกๆอะ ไม่ใช่ว่าโน้ตมันเยอะนะ แต่คนเนี้ย คือ โอเคผมกดติดแล้วตอนแรกคือผมกดไอ้ปุ่มเขียวนี่ไม่ติดด้วยคุณผู้ชม โอเคมาเอาจริงอะ มันจะไม่ได้พูดนะ เรียกว่าคะแนนผมกับคะแนนเขานี่คือห่างกันชั้นมากนะมา ถ้าเกิดเป็นผมในสมัยก่อนน่าจะเอาชนะเขาได้อยู่นะแต่ว่าตอนนี้ตัวผมตอนนี้แม่งไม่ไหวว่ะ เรียกว่าไม่อยู่ในยุคทองแล้วนะ <laughs> มันผ่านยุคทองไปแล้วนะผมเรามาเล่นกันสนุกสนุกนะBad Apple นี่เป็นหนึ่งใน mod ที่ขึ้นชื่อด้วยความยากนะมา กดมั่วไปจังหวะเนี้ย จึบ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 โอ้ย ไม่ไหวคนนี้แม่งตึงจริงคุณผู้ชม แต่ผมว่าถ้าเป็นผมสมัยก่อนนี่น่าจะชนะได้อยู่นะ ตอนนี้คือกดมั่วไปเยอะดูคุณผู้ชมผิดกี่ตัววะเนี่ยแล้วตอนช่วง part แรกอ่ะคือผมแบบกดแบบพังไปเยอะเลยไง ปึ๊บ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  ห่างโคตรอ่ะคุณผู้ชมดูดิ สู้ไม่ได้จริงเหรอ เยอะชิบหายเลยนะมะอีกอย่างผมไม่เคยแทบไม่ได้แตะ Bad Apple เพลงนี้นะตั้งแต่สมัยก่อนละมันทำให้ผมจำโน้ตไม่ค่อยได้นะ ปกติผมจะเล่นเป็นอีกอันนึงนะผม ไม่ใช่สิเขาเรียกเพลงว่าโตไอ้มอตโตโฮนะ แต่ว่าเพลงชื่อเพลงที่ผมถนัดคือ Bad Apple เนอะแม่งนั่งเหงาตั้งนานนะมา เท่าไหร่โอ้ห่างกันแสนแต้มเลยเหรอโอ้ my god มาอีกรอบมา ชักเครื่องติดนะมัน เครื่องติดอ่ะเขาไม่เล่นแล้วอ่ะ เขาไม่เอาแล้วอ่ะอะไรวะ เราไปหาคนอื่นสู้ก็ได้วะ มีคนอื่นที่เขาจะแข่งไหม เดินเดินหาดูก่อนนะมา ตรงนั้นนี่ก็สู้ไม่เลิกนะมา คนนี้เขาเล่นไหม เห็นเขาจะเล่นแต่เมื่อกี้นี่ เขาเล่นไหมครับเดี๋ยวดูก่อน อัดมากี่นาทีแล้วอ่ะโอ้ย11 นาทีนี่มา เดี๋ยวผมเล่นอีกเพลงนี้เดี๋ยวผมไปอะปิดคลิปแล้วนะเอ้ยนี่ไงคนนี้ เจอแล้วทีมา รอบนี้อยากให้ขอเป็นเพลงผมแล้วกันนะBad Apple อยู่ไหนวะ แน่นะผมวันนี้ระดับนี่เลยนะมา Lunatic นะผมเพลงนี้ค่อนข้างถนัดนะมาเรียกได้ว่า โอกาสที่ผมจะชนะเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะผมซึ่งมาดูกันนะว่าผมจะไหวหรือเปล่าเนาะ อ้าวมันได้เพลงนี้แทน เป็นในนี่นะมา Megalovania แต่เป็น rock cover นะมันเป็น metal rock นะมา แม่งมาไม่หยุดเลยวะ เอ้ยแต่เพลงนี้ยังค่อยง่ายหน่อยนะมะ อย่างผมเคยฟังต้นฉบับมันอยู่ทำให้พอจะกะจังหวะการกดถูกอยู่นะเนาะ ปึ๊บ ผิดไป7แล้วใครคะแนนเยอะกว่ากันอ้าวผมคะแนนเยอะกว่าเขาเหรอโอเคนะมา เพลงนี้ค่อนข้างที่จะเล่นสบายนะแต่น่าจะเมื่อยมือหน่อยนะแม่ ผมแม่งมาไม่พักเลยไม่มีช่วงพักจริงๆเนี่ย เพลงบางเพลงมีช่วงพักไง เพลงนี้คือไม่มีนะมะ เนี่ยนะช่วงพักนะผมกว่าจะได้ช่วงพักแล้วมา ชิบหายกดผิดนะผม ถามว่าผมมองทันได้ไงมีช่วงนี้ที่ผมติดเกมนี้อยู่มากๆนะ ก็เลยตามองทันนะผมแต่นิ้วแม่งไปไม่ทันแล้วนะมา ปึ๊บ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 ผิด โอเค ผมชนะนะผมเอาจริงมันพอจะดูออกแต่ตอนแรกแล้วนะ ทีนี้ก็พอใช้ได้นะนะผม กดเพลินดีนะมา จิ้มไป นั่งจิ้มจิ้มไป มันไม่ได้มารัวขนาดนั้นเนี่ยนะผมแต่ว่าก็มีความต่อเนื่องของเพลงที่ดีนะ ชนะนะผมโอเค เดี๋ยวผมไปเล่นเองสักตาหนึ่งดีกว่าแล้วมาแล้วก็เป็นอันปิดคลิปเนาะผมตอนนี้ก็ นานแล้วนะมาถามว่าผมจะเล่นเพลงไหนก็เดี๋ยวผมไป หาเพลงเล่นคนเดียวดีกว่านะมา ตรงนี้แล้วกันนะดูจะไม่มีคนดีนะผมเซิร์ฟนี้แม่งกู440โอ้โคตรเยอะนะมาตึงจัดนะผมมา Bad Apple นะผมนี่แหละเพลงนี้เอาเป็น map เก่าด้วยนะผมนี่ map เก่านะมา ไปเลยนะผม start solo นะมา Bad Apple นะผมเป็นหนึ่งในเพลงที่ผมถนัดที่สุดนะมา สะบัดมือสักนิดหนึ่งนะมา เสียงแป๊ะๆไม่ใช่อะไรนะผมเสียงผมสะบัดมือนะโอเคมา เริ่มกันเลยนะผม เปิดมาก็ผิดแล้วอะไรวะ ผมเคยเล่นเพลงนี้แล้วตึงสุดคือผมผิดแค่2ตัวนะ เฮ้ยนิ้วไม่ไปแล้วคุณผู้ชม ไม่ใช่2ตัวเดียวผมเคยเล่นแล้วตึงสุดคือผิดประมาณ6ตัวนะผม ซึ่งถือว่าน้อยมากนะสำหรับผมนะอันนั้นคือช่วงพีคสุดของผมนะ รอบนี้ผมขอผิดไม่เกิน50ก็พอ <laughs> กากลงไปเยอะนะผมเนี่ย ปกติที่ผมเล่นท่อนนี้ผมจะไม่ผิดเลยนะ เนี่ยท่อนนี้ผมก็ไม่ผิดนะผมท่อนนี้ที่เห็นเยอะๆเนี่ยผมไม่เคยผิดเลยนะ มันจะไปผิดไอ้ตรงอีกท่อนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวถึงปุ๊บเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะไหม จะชี้ยังไงวะ อ่ะจะมาละ นี่ไงท่อนเนี้ยเนี่ยแถวๆเนี้ยแป๊บนึงนะใช่ท่อนเนี้ยผมจะผิดเยอะ โอเคไม่ถึง50รอบจะได้อยู่นะมา34เนาะ ถ้าเล่นดีๆผมอาจจะผิดน้อยกว่า30ได้อยู่นะ แต่ตอนแรกนี่สติไม่ค่อยมีนะมา เล่นแล้วแม่งเริ่มติดลม <laughs> ชิบหายแล้ว ไปทำคลิปอื่นก่อนเดี๋ยวเพิ่งมานั่งเล่นในเกมนี้นะมา ปึ๊บนะผมโอเคนะผิดไปทั้งหมด34อันเนาะก็โอเคนะผมถือว่ายังไม่แย่นะนั้นนะใช้ได้อยู่นะผม แต่ก็แอบเสียดายนิดนึงนะมาโอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้นะผมจบไปแล้วนะมาสำหรับคลิปนี้นะก็เดี๋ยว ไม่มีอะไรแล้วครับผมไปละสวัสดีครับ อย่างนี้เลยก็ได้หรอว่าใช่ก็มีแค่นี้เลยครับผมไปละสวัสดีครับ